พี่น้อง นี่มันแก้วเคียละ 6 บาทเด้อ อันเคียละ 5 บาทกว่า เกือบ 6 บาทนี่ มันมาหลายมื้อแล้ว เพิ่นเอามาให้ส่งนี่ เบิ่งเอา ตกอันละ 5 บาท นี่ อันนี้ 13 บาทนี่ ปลูกได้จักมื้อ ได้ 10 มื้อแล้วอันนี้ มาก่อน ได้ 20 ยอด 20 ยอด 230 บาท อันนี้บักอื้อต้นนี่ พันธุ์ดูไบว่าซั่น นี่บักอื้อต้นนี่ อยู่ในห้างเน็ตนั่นน่ะ สองซอง <coughs> พันธุ์ดูไบอันนี้ งาม นี่ 30 กว่ามื้อ ทันได้ฮอด 40 มื้อซ้ำนี่ เดือนกว่า ปลูกไล่ๆ กัน เบิ่งบักแตงบาดนี้ อันนี้คือสิแม่นพันธุ์ดูหมากอยู่นี่ นี่ นี่ได้ 30 กว่ามื้อ 40 มื้อพอดี นี่ อันนี้คืออยู่ อันนี้ บักแตง บักแตงงามบ่พี่น้อง ได้ 40 มื้อแล้วนี่ สิได้กินหมากแล้ว ได้ตำแล้ว นี่ ดอกดก จะหมาก แลงก็สิได้ ป่ามันแก้ว มันแก้วก็เกือบ 40 มื้อแล้ว มันแก้วนี่ หกคู่ อันนี้พันธุ์เต้าหู้ พันธุ์เต้าหู้หัวกลม แต่ว่าสีส้ม อันนี้เต้าหู้ หัวเขี้ย หัว อันนั้นสีส้ม หัวสีส้มนี่ นี่ แตกแล้ว แต่ว่าคือสิ หัวคือสิน้อยแท้ล่ะ มันสิก้นได้บ่ล่ะ สั่งซื้อมาว่า 45 มื้อได้ก้นนี่ พุ่น แตกดีอยู่ แต่ว่ามันสิหัวส่ำใด อันนี้หมูหัวยาว บ่กลม หัวยาวอันนี้ ปลูกพร้อมกันมื้อเดียวกัน หัวก็เสียวหุ่นตะพัดปลูก หญ้ากะฮกคัก นี่พี่น้อง เป็นตาไปรอดบ่ เฮ็ดการเกษตร บักพร้าวน้ำหอม ปีกว่าแล้ว สิสอกเข้า 2 ปีแล้ว ป่าบักพร้าว ป่าบักฮุ่ง ป่าอะโวคาโด นี่ อะโวคาโดพันธุ์พิงเคอร์ตันนี่ ได้ปีแล้ว พิงเคอร์ตัน ป่าดอกกระเจียว อันนี้ผักไส้ ผู้ใดอยากได้ผักไส้เด้อพี่น้องเด้อ ผักไส้งามคัก และเฮ็ดเล่นอยู่จังซี่แหละ ตามภาษาคนบ่พอบาทเพิ่นว่า บักฮุ่ง เอา เอา